ผู้ยากไร้ให้ดีขึ้น ความรู้ภาคีเครือข่าย
จากส่วนกลางนะฮะสปสนะฮะในฐานะผู้อำนวยการของภาคเหนือที่ได้มา
กรรมการส่งเสริมแผนงานครับท่านนักวิชาการแล้วก็ท่านผู้เข้า
ชูมือครับขออนุญาตมองกล้องแล้วก็และขออนุญาตลดตัวลงเพื่อให้ช่างภาพที่อยู่
นักวิชาการนะครับน้อง academic นะครับแล้วก็พี่น้องชุมชนคือมันคือมันคือเรื่องราวของกระบวนการเข้ามาแทนที่ของเทคโนโลยีและนวัตกรรม สามสิบสี่สิบกว่า sector นะครับ แล้วก็ พิษณุ
ก้อนฟางหรือว่าจะเป็นกากถั่วกากถั่วเหลืองอะไรนะครับ ก็จะเป็น แบบภูมิปัญญาชาวบ้านทั่วไป ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยจะมีพวกแมลงตัวไรนะครับเข้ามาอาศัยอยู่ ครับแล้วก็เราก็เลยพัฒนา จาก จากตัวตัวเห็ดนะครับมาเป็นแม่เชื้อ แล้วก็เป็นหัวเชื้อ สู่ก้อนเห็ดที่เป็นขี้เลื่อย
สมุนไพรครบวงจรมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเราอะค่ะก็คือจะเป็นการเริ่มกระบวนการตั้งแต่ส่งเสริมการปลูกขมิ้นชันในเกษตรกรเพื่อให้ได้สารสำคัญที่สูงค่ะก็คือเราจะมีการควบคุมตั้งแต่ตรวจดินก่อนค่ะว่าดินของเกษตรกรในเครือข่ายของเราเนี่ยค่ะพร้อมไหมค่ะมีพวกเชื้อหรือว่าโลหะหนักในดินไหมอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะถ้าเกิดว่า เกษตรกรนะคะพร้อมเราก็จะมีการ แจกหัวพันธุ์ที่ปลอดโรคอะค่ะโดยเราใช้วิธีของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเพื่อขยายพันธุ์นะคะโดย
เรางานวิจัยเราทำการรวบรวมทั่วภาคเหนือค่ะโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะอพสทนะคะแล้วก็เรารวบรวมมาได้ สี่ร้อยสี่สิบสาม สายต้นแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะแล้วเราก็ทำมาการคัดเลือกพันธุ์โดยดูว่าต้นไหนให้ผลผลิตสูงเราตอนระยะแรกเนี่ยเราคัดได้สิบห้าต้นค่ะแล้วจะดูหนึ่งผลผลิตคือจำนวนยอดต่อต้นแล้วก็ปริมาณสารสำคัญที่ชื่อว่าสาร gymnemic acid ซึ่งสารชนิดนี้มันมีผลต่อการลดน้ำตาลใน เลือดอะค่ะ
มันจะมีชุดอัลตราโซนิกอยู่ข้างใน เวลาเขาทำงานเขาจะเกิดการสั่นที่ความถี่สูงทำให้ไอข้างในไอน้ำตัวนี้กลายเป็นไอขึ้นมา แล้วเราใช้พัดลมในการอัดไอตัวนั้นออกมาเพื่อที่จะกระจายไปในโรงเรือน เพราะเห็ดเขาต้องการแค่ความชื้นในโรงเรือน ไม่ได้ต้องการน้ำเหมือนที่ว่าเรารดผักทั่วไป พอหลังจากไอน้ำข้างในเนี่ยมันมีอุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา แต่ภายในโรงเรือนเรามันอาจจะสูงถึงประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศา เมื่อไอน้ำเย็นออกมาจากตัวเครื่องผลิตไอน้ำ แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนกันภายในโรงเรือนทำให้อุณหภูมิมัน drop ลงอยู่ใน range ที่เห็ดต้องการก็คือช่วง ยี่สิบแปด องศาแต่ไม่เกิน สามสิบสอง